อันนี้ครับทางเดินตกแต่งด้วยต้นไม้สวยงามครับ ทั้งสองข้างทางเลยครับ อันนี้เป็นทางเข้านะฮะที่จะเข้าไปวิหารหลวงพ่อโตครับ สวยงามมากครับ
ตารางวาละ1 บาทก็ทำบุญ
วันนี้เป็นวันพระนะครับผู้คนต่างมาเที่ยววัดหลวงพ่อโตมาก พอสมควรครับมาร่วมกันทำบุญครับ
แล้วก็รับโฉนดกลับบ้านรับของที่ระลึก
ตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้วครับ ขากลับเราจะถ่ายทำวิดีโอรูปทิวทัศน์ของทาง บริเวณวัดไปด้วยนะครับ
ด้านในนะครับวิหารหลวงปู่โตพระรังสี ถ้าคนนะครับใส่รับดอกไม้ธูปเทียน ไหว้แล้วปิดทองแล้วเดินรอบหลวงปู่กราบหลวงปู่ทวด
ครับตรงนี้เป็นสวนนะด้านหน้าของทางขึ้นนมัสการหลวงพ่อโตครับ เป็นสวนที่ทางวัด ได้จัดเอาไว้อย่างสวยงามเลยนะฮะ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับทางขึ้นนมัสการหลวงพ่อโตครับ
ขึ้นมาที่ศาลากองบริการดูหลังได้ใส่รองเท้า ส่วนร่วมนะแล้วก็ ไปต่อที่งานหลวงปู่โต
เราจะพาท่านขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อโตครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณมีอะไรก็สอบถามดู จ้ะ อยู่กันนานๆหน่อยนะแม่นะของข้างล่างเลี้ยงด้านหน้าข้างล่างมีร้านกาแฟ จะมีกาแฟอยู่กาแฟร้อน คุณธนสารถนอมรักถวายที่ดินสร้างศาลพระนอน100 ตารางวา100 บาทจ้ะไปต้องมีที่สุขร่ำรวยให้โชคดีแม่ตาบารมีประสบประกอบคุณที่ไปนะเดินทางเก็บไว้บูชาไว้ที่บ้านเอาไว้ที่ห้องพระหิ้งพระ
เป็นพระนอนที่สถิตอยู่หน้า วิหาร
จ้ะแล้วก็
ของ หลวงปู่โตครับ
ไว้แล้วก็ เอาไว้ข้างหลังนะเก็บไว้ จ้ะ
เป็นพระนอนนะครับ
ได้ฐานน้ำผึ้งเอาไว้ข้างนอกเขาจะเห็นน้ำผึ้งนะ จ้ะไม่ต้องออกตู้ไว้ต้องหมด จ้ะแล้วก็ไปบูชาพระกราบพระสวดมนต์ก็จะเห็นโฉนดด้วย นะ โฉนดศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่นะครับโฉนดบุญ ที่ท่านทำบุญนะอย่าเอาไปทิ้งเอาไปทำลายจะเก็บไว้เป็นสิริมงคลนะครับยิ่งเก่าก็ยิ่งขลังยิ่งเก่ายิ่งดี จากเชิญครับที่จะมาร่วมกุศลในรายการบุญต่างๆที่มูลนิธิ กำลังดำเนินการอยู่ในเวลานี้เดี๋ยวคุณผู้หญิงก็ถวายไปเลย หรือโครงการสร้างพระนอนหลวงพ่อทองกับพิจา99 เมตรแล้วเชิญถวายที่ดิน
อันนี้เป็นวิหารของ
ได้ด้วย
หลวงปู่โตครับ
คุณสมใจรอรับนะคุณสมใจและครอบครัวคุณสมใจทำบุญที่ดิน100
ผมจะ ให้ดู บริเวณด้าน
ตารางวา100 บาทจ้ะขอให้ครอบครัวของคุณสมใจมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวย
ที่ประชาชนมาท่องเที่ยว ในวันพระวันนี้นะครับ
ร้อยเอ็ดที่มาเยอะ
อันนี้เป็นวิวโดยทิวทัศน์โดยทั่วไป
ผ่านมาก็มาแวะ ขอบคุณมาก
ของวัดหลวงพ่อโตครับ
พี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะ
ด้านหน้า
ก็มา หาหลวงปู่กันประจำอยู่ โชคดีนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับไปไหว้หลวงพ่อโต จ้ะแล้วก็
อันนี้เป็นวิหารด้านหน้าหลวงพ่อโตครับ
เมื่อกลับลงมานะครับก็แนะนำมหาวิหารหลวงพ่อพุทธชินราชอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่สามารถไปได้เลย จะไปทำบุญถวายน้ำมันตะเกียงนพเคราะห์นะเราจะเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายดวงดีดวงไม่ดีก็ไปทำบุญได้นะเราทำบุญได้อย่างหนึ่งแต่บุญก็จะได้เข้าไปอยู่บุญก็จะได้ไปขับไล่สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคล ต่างๆนะถ้าเกิดมันมีอยู่สิ่งอยู่ในตัวตนสังขารของเรา การทำและมีความสุขไปทำบุญถวายน้ำมันตะเกียงนพเคราะห์ที่มหาวิหารหลวงพ่อพุทธชินราช ฝั่งด้านที่เหนือเชิญด้วยนะครับข้างบนมีหลวงพ่อพุทธชินราชพระประธานให้กราบไหว้บูชามีองค์หลวงพ่อพุทธโสธร จำลองและมีหลวงพ่อทันใจครับผมนะนามเป็นมงคลทั้งหมดทุกองค์เลย จากอยู่ที่บนมหาวิหารหลังโน้นนะแล้วก็ไป
อันนี้ทางเดินไปวิหารหลวงพ่อโตครับ
เอาไว้เป็นที่ระลึกที่ถ่ายรูป ทางท่านประธานมูลนิธิทำบุญเยาวชนและกรรมการทุกท่านก็ ได้ถ่ายรูปอนุญาตนะครับผมนะ ขากลับลงมา ท่านไปที่มหาวิหารหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับไปทำบุญกราบพระไหว้พระที่นั่นแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับที่ท่านด้วย คำประกาศนะครับประกาศนะ มูลนิธิขอความร่วมมือนะครับงดสูบบุหรี่ในมูลนิธิหลวงปู่โตพระ นะครับท่านที่สูบบุหรี่อยู่หรือว่าสูบนะครับขอความกรุณางดสูบและดับบุหรี่ของท่านด้วยนะครับนะ แจ้งที่มาที่กองบริการกลางนะครับว่าหรือถ้าเป็นท่านใดสูบบุหรี่ก็ขอความกรุณาท่านด้วยนะครับถือว่าให้ทุกคนได้มีความสุขด้วยครับ
เป็นวิหารหลวงพ่อโตนะครับ
ขอให้งดสูบบุหรี่ที่มูลนิธิหลวงพ่อโต
ซึ่งประดิษฐานหลวงพ่อโตไว้นะฮะ ผมจะพาท่านเข้าไปดูข้างใน นะฮะวิหารตรงนี้ ประชาชนวันนี้วันพระประชาชนต่างหลั่งไหลมาทำบุญที่วัดหลวงพ่อโตครับ
ปิดให้หมดเลยครับปิดทองปิดแค่องค์นี้องค์เดียวนะครับปิดทองเสร็จแล้วอยากจะเดินรอบๆมหาวิหารอยากทำบุญอะไรก็เชิญเดินไปด้านโน้นครับด้านซ้ายมือของเราด้านขวามือขององค์สมเด็จครับเดินด้านโน้นนะครับด้านซ้ายมือของเรานะครับด้านขวามือของหลวงพ่อโตนะฮะเดินไปอธิษฐานไปนะครับเดินถวายสักหนึ่งรอบเดินไปอธิษฐานไปนะครับรอบๆมหาวิหารอยากทำบุญอะไรก็เชิญทำบุญได้ตามศรัทธา ขึ้นปิดได้เลยครับปิดทองขึ้นบนแท่นพระบนฐานบันไดปิดได้องค์นี้องค์เดียวนะครับรอบๆมหาวิหารไม่มีที่ปิดนะครับปิดทองได้เลยนะครับปิดทองเสร็จแล้วอยากจะเดินรอบๆมหาวิหารจะทำบุญอะไรก็เชิญเดินไปด้านโน้นครับด้านซ้ายมือของเราด้านขวามือขององค์สมเด็จ
รอบ หลวงพ่อโตนะครับ
เดินถวายสักหนึ่งรอบเดินไปอธิษฐานไปนะครับรอบๆมหาวิหาร
ตรงนี้เป็นแหล่งทำบุญรอบวัดครับ ต่างมาทำบุญหยอดเหรียญกันนะครับ รอบ องค์หลวงพ่อโต ด้านข้าง เป็นการถวายผ้าไตรให้กับ ทำบุญถวายผ้าไตรครับ แล้วก็ติด เงินตาเป็นตรงเป็นธงครับ
แต่รอบๆมหาวิหารจะเดินทางก็เดินนะต่อแถวเดินเข้ามาด้านในด้านวางไว้ด้านนอก เอาวางไว้แล้วก็ต่อแถวเข้ามา เอาปิดเลยครับปิดทองแค่ตรงนี้องค์เดียวนะครับรอบมหาวิหารไม่มีที่ปิดนะครับปิดทองได้เลยนะครับ ปิดทองเสร็จ
เป็นการถวายผ้าป่าครับ
ซ้ายมือเรา
ถวายผ้าป่าต้นเงินนานาชาตินะฮะ และถวายผ้าป่า ต่างๆที่ตามที่ทางวัดได้จัดเอาไว้ครับ ครับองค์หลวงพ่อโตให้ดูด้านข้างว่าใหญ่ไหมครับ
ด้านนี้เราทำบุญถวายพระเข้ามาทำบุญด้วยความศรัทธา เรา
อันนี้มองจากด้านข้างนะครับ ผมจะมาดูอีกมุมหนึ่งของหลวงพ่อโตครับ
ปิดได้เลยครับปิดทองขึ้นปิดได้เลยจ้ะขึ้นบนแท่นพระบนฐานบันไดปิดได้องค์นี้องค์เดียวนะครับรอบๆมหาวิหารไม่มีที่ปิดนะครับปิดทองได้เลยนะครับ ปิดทองเสร็จแล้วอยากจะเดินรอบๆมหาวิหารจะทำบุญอะไรก็เชิญมาทำบุญได้ตามศรัทธาส่วนด้านนี้มาทำบุญถวายผ้าก็มาทำบุญได้ตามศรัทธาที่จะทำบุญรับโชคลอตเตอรี่ก็มาบูชานะครับท่าน200 บาทท่านก็หยิบไปเลยครับลอตเตอรี่1ใบท่านชอบใบไหนก็1ใบนั้นทำบุญร่วมสร้างมหาปัจจัยใจก็หยิบไปเลยครับลอตเตอรี่1ใบท่านชอบใบไหนก็1ใบนั้นนะครับอย่าออกนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองนั้นท่านบูชามาแล้ว
นี้ผมอยู่บนวิหารครับวิหารหลวงพ่อโตนี่เองครับ ดูวิวทิวทัศน์จากด้านบนแล้วนะฮะผมจะถ่ายโดยรอบให้ดูนะครับ
สีคิ้วเอาขนมต้มเนยมาให้เยอะเลยขนมตาล ทำไมมีใครทานไปตั้งขนมตั้งให้ญาติโยมเขาบ้างทานแล้วนะ ใส่จานสวยใส่จานสวย
หลวงพ่อโตครับที่ผมยืนอยู่ด้านหน้านี้นะฮะ โดยทิวทัศน์โดยทั่วไปแล้วค่อนข้างจะสวยงามมากครับ เป็นนวัตกรรม ที่สร้างเอาไว้ระยะแรมปีครับ อันนี้ผมจะให้ดูรอบด้านนะครับ รอบด้านในส่วนของ จะมีสระอยู่หน้า วิหารของหลวงพ่อโตครับอันนี้เป็นสระครับ นะเป็นสระน้ำใหญ่นะฮะ นั่นเป็นโบสถ์อีกหลังหนึ่งนะฮะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูครับ ครับอันนี้ เป็นสระน้ำด้านหน้า กึ่งกลางของทางขึ้นหลวงพ่อโตเลยครับ สร้างเป็นนวัตกรรมอันสูงอันสวยสวยสุดครับ
เดินร้านกาแฟด้วยเนี่ย เขาก็อยู่นะ เขาอยู่กันได้หมากับแมว ไม่เดือดร้อนอะไร คนถามมากมายถ้าสรพงษ์ ตายแล้ว ใครจะดูแลต้นไม้ ใครจะดูแลพื้นจ้าเชิญนะ เชิญนะเดี๋ยวผมขอเช็ดหน้าหน่อยไปปักธงกลางทุ่งมานั่งพักกันก่อนนะ ผมไปเอาผ้าเย็นเช็ดหน้าเรือมันเต็ม ใครมีรองเท้าแตะขอใส่
เป็นสถานที่ร่มรื่นสำหรับคนที่มาไหว้หลวงพ่อโตเสร็จแล้วมานั่งพักผ่อน ในยามที่แดดร่มลมตกครับ นะครับสวยงามมากครับเป็นการจัดสวนค่อนข้างอย่างมี การคิดสร้างสรรค์ที่ดีครับ
นะครับ ขอน้ำแก้วน้ำวุ้น ไปนั่งก่อนครับไปนั่งน้องเดี๋ยวนั่งก่อนครับไปนั่งเล่นในร้านกาแฟก่อนนะขอต้อนรับทุกท่านนะครับ นะครับขออนุญาตโทร
ครับเสี่ยงทาย โชคชะตาของตัวเองครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ร่วมก่อนต้อนรับพี่น้องหาดใหญ่ครับร่วมบุญ ทำบุญตรงนี้เพื่อซื้อทอง 600 บาทจากแจกลอตเตอรี่ออกหมด
อันนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ทางด้าน ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือของเรานะฮะ
ขอเชิญครับ เรียกว่า
มองเห็นภาพเป็นทิวทัศน์สวยงามเลยครับ
เราก็จะช่วยเจ้าภาพ
จาก พระวิหารหลวงพ่อโตครับ
ร่วมถวาย บริจาคซื้อทอง
หลังจากนั้นเราจะข้ามสะพาน
200 บาท
ระฆังครับ นะ
บริจาค600 บา
ทำบุญเคาะระฆังครับ
ท เราก็จะไปครับ ขอต้อนรับขบวนทุกท่านในความยินดีนะครับผมสรพงษ์ชาตรียินดีต้อนรับวันนี้เป็นวันออกพรรษาวันพระเจ้าค่ะ พระเช้าพุทธใส่บาตรทำบุญไหว้พระ
สะพานนี้เป็นสะพานระฆังท่านผู้ ประชาชนที่ผ่านมาทางนี้แล้วจะเดินข้ามและเคาะระฆัง
เอาถังเก้าบัวมาไว้ในร้านกาแฟเดี๋ยวเราไปดูที่ถังเก้าบัวเราแชร์กัน
ครับ
นะครับไม่เผาก็ญาติโยมไปวัดไปวัดโยมแวะมาจะไปบาตร เราทำบุญกันนะญาติโยม
ระฆังนี้จะมี ตลอดแนวทางเดินเลยครับ
200ปัจจัยเพื่อซื้อทอง นะซื้อทองหล่อพระ หรือว่าซื้อทองเททองหล่อพระนี่ละครับ
อันนี้เป็นระฆังนะครับระฆังนะฮะ
200 บาท เชิญครับใครจะรับลอตเตอรี่จากสรพงษ์ชาตรีมีลายเซ็นสรพงษ์ชาตรี
ระฆัง ที่ประชาชน เดินผ่านป่าก็จะมาเคาะระฆังนี้ครับ
นะครับสมทบทุนหล่อพระยาว1สนามฟุตบอลที่1เขาบอก6 ล้านระวังอื่นไม่รู้ นะครับ
ตัวนี้เป็นระฆังบุญครับ
แจกความประสงค์ได้อธิษฐาน
เดินมาก็เคาะกันไปเพื่อเพิ่มบุญ
คิดสตังค์ขึ้นมา
ให้กับตัวเองครับ
ยกมือไปทางพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าขอทำบุญ หล่อพระเป็นเจ้าภาพทองครึ่งกิโล นะครับ ทองครึ่งกิโลหล่อพระนอนใหญ่ที่สุดในโลกยาวที่สุดในโลกสวยที่สุดในโลกทองจากสหรัฐอเมริกา ที่เดียวในโลกที่อื่นไม่มีจากวัดอื่นไม่มีบอกชื่อของมันตามประกาศชื่อ คุณ เอาดีๆชื่อดีๆเต็มๆนะฮะ คุณแม่แถมฮะ คุณพ่อแถมแก้วสุวรรณ 200คุณพ่ออภิชา บุญสะสมอีก200ซื้อทองครึ่งกิโลเอาขอให้ได้ทองคำครึ่งกิโลสำเร็จสำเร็จบอกชื่อบอกชื่อ บอกชื่อมา
ทำบุญสร้างหลังคาครับ
พูดดังๆชื่อตัวเองพูดมั่นคง
เชิญ เขียนกระเบื้อง
หวานใจนามสกุล
ครอบครัวละ1แผ่นครับ
สีแดงหมดถวายทองอีกครึ่งกิโล200 บาทอ้าว
อันนี้เป็นเครื่องรางของขลัง
ขอให้สำเร็จสำเร็จรวยรวยอายุยืน 100 ปีถูกเที่ยวนะ
นะที่ทางวัดจัดจำหน่ายไว้ ไปสักการะบูชากันครับ
บุญช่วยโคตรพิสมัยซื้อทองอีกครึ่งกิโลหล่อพระนอนใหญ่ที่สุดในโลกไปรวยที่สุดในโลกอายุยืนที่สุดในโลกครับ เอาใครจะหล่อพระ พระยาวที่สุดในโลก จะได้โชคดีที่สุดในโลกรวยที่สุดในโลกให้มันรู้กันไปเลย พระ200เรานี่อยู่ไปหลายพันปี ไม่ถูกนะพระสำริดไม่ถูก อ้าว แล้วสีชมพูไม่ไปทำสวนแล้วเนี่ยสีชมพู ถ้าสีชมพูที่เนี่ยเขาล้างห้องน้ำนะ หัวใจด่วน บอกชื่อ มาจากไหนเนี่ยนี่ อำนาจเจริญโอ้ยคนกรุงเทพสวยอย่างนี้เองนะ มีไหมมีไหมใครจะร่วมหล่อพระซื้อทองเป็นเจ้าภาพทอง
อันนี้เปิดให้ ประชาชนมาทำบุญเหรอครับ
ค่ะ
นะฮะโอเค
หล่อพระหรือยัง
ราคาตามที่เขียนไว้
ใช่ค่ะ
จำเลข
ร่วมสร้างวิหารเขาจะเขียน
พี่น้อย
รวม
ว่าร่วมสร้างวิหาร
อาข้าวต้มมัดไหม
มี 299แล้วก็399
อะไรฮะ อ๋อครับ
เป็นการร่วมสร้างวิหาร
อันนี้ปากกาอะไรครับ
ปากกาพระคาถาชินบัญชร
จ้าจ้าจ้า
อ๋อ
ปากกาเขียนหมึกสีน้ำเงิน
เอาชูมือมาหาสรพงษ์ใครจะหล่อทองใครจะหล่อพระทอง
ปากกาเกรดสีน้ำเงิน
นี่ค่ะปากกาชินบัญชรเขาจะอยู่
อเมริกาใครจะเป็นเจ้าภา
โ
แบบนี้
พซื้อทองหล่อพระ
อเคครับ แบบนี้เลย
ใช่ แต่หมึกเนี่ยเป็น
นะโอ้
พี่น้อย
สีน้ำเงิน
หมึกเป็นสีน้ำเงินกับ
ปิดตาไว้ต้อยนี่ได้ใบโพมาแล้วเนี่ย
เราทำด้ามมา7 สี
อ๋อทำด้ามมา7สีครับ
อ้าว ใบโพไหนอะ
เป็นคาถาชินบัญชรครับอยู่แทรกอยู่ในปากกาใช่ไหมครับ
เอามาดูมาดู โอ้โหวันนี้โชคดีจำวันนี้ไปจัดการเลยนะเดี๋ยวจ่ายวันนี้ขึ้นไปนะ จะใส่พานเอาตังใส่ตู้ยังไงบอกให้เจ้าหน้าที่ ใช้อะไรเขียนนะเจ้าเนี่ย ตะปู ปากกา มันคมใช่ไหม
เจกัน
พี่น้อยเรามีไหมไม่มี ทองสำริดคุณแม่ชื่อ พูดดังๆแม่ชื่อ ดังๆแม่สมบัติ พ่อสมบัติแม่อะไรล่ะ แม่บุญมีถวาย200 บาทรับ6 ล้านซื้อทองหล่อพระครึ่งกิโล ใครจะซื้อ1 กิโลก็400ตะโกนดังมาทำอะไรเนี่ย ซื้อทองหล่อพระ ถ้าจะเอาลอตเตอรี่ต้อง ทองครึ่งโล200นะ100ได้เอาหล่อพระไม่รับของอะไรนะไม่รับของแม่ชื่ออะไรจ๊ะ แม่จุลนีซื้อทองหล่อพระ100 บาทสาธุไม่รับของใดๆ ท่านไหนอีกชื่อ ชื่อ ขวัญชัยจะมาขาวซื้อทองหล่อพระครึ่งกิโล ทองสำริดสำเร็จสำเร็จละ6 ล้าน ซื้อทองหล่อพระ100
ของพระวิหารหลวงพ่อโตครับ อันนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟครับที่ทางวัด เลี้ยงไว้ให้คนมานั่งพักผ่อนดูครับ